สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาบอกวิธีการใช้งานกระบอกพ่นยามือโยกนะคะอ่ะ
ไป
อ่ะ
นะครับปิดครับ ทำไว้อยู่แล้ว นี่ใส่น้ำนะครับ ก็คือหมุนนี้ขึ้นมาใส่น้ำ
อืม
จะมีโอลิงอยู่นี้นะครับ โอลิงอยู่เห็นไหม แต่ตอนใส่น้ำเสร็จแล้วก็คือหมุนให้แน่นนะครับ ไม่ต้องไปเปิดฝาใหญ่นะครับ เพราะว่าเปิดฝาใหญ่แล้วโอกาสรั่วจะเยอะ มาให้เราหมุนนี้เลยครับ ก็คือนี่ครับหมุนให้ตรงแล้วแล้วบิดขึ้นมานะครับเนี่ย เราปั๊ม ถ้าเกิดใส่น้ำเข้าไปนะครับ เราจะปั๊มไม่ต้องเยอะแล้วจะมีแรงอัดนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีน้ำเราต้องปั๊มเยอะหน่อย นี่ครับแล้วก็ถ้าเกิดปั๊มแล้วปุ๊บเราสามารถเช็คลมได้นะครับ มามา ถ้าเกิดอยากรู้ให้รั่วหรือไม่รั่วเราก็ฟังเลยครับ
อืม
ถ้าเกิดมันรั่วนะครับ ถ้าเกิดรั่วก็หมุนเข้าไปอีกหน่อย นะครับอย่างนี้ใช้งานได้ปกติครับ
โอเค นี่เป็นวิธีการใช้กระบอกฉีดยา แปด เอ นะคะ